กลับมาแล้วครับกับเซิร์ฟ Minecraft เอา วันนี้คืออีกวันหนึ่งที่ผมได้มาทำ สิ่งที่ผมอยากทำก็คือการทำสิ่งนี้ครับก็คือการ จะทำเป็นทางลงบ้านเองแหละบ้านก็อันนี้ แล้วก็ประกอบกับผมจะไปทำอะไรต่ออีก ก็ผมก็มาเอาหวานข้าวลง ว่าผมใช้ potato ไว้ตรงนั้นใช่ไหม potato ผมปลูกตรง เอาว่าผมย้ายดีกว่า ผมใช้อันนี้ผมปลูก potato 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 เอาเอาเข้า แล้วแครอทผมไม่ได้ใช้ ความเป็นจริงมีแครอทนี่ผมคิดว่า เออว่าผมไม่ปลูกก่อนแครอทผมปลูกข้าวรวมดีกว่า นี่ก็ไม่เอาเปลือกแล้วผมจะใช้เป็น เอออะไรนะ ใช้เป็น potato ใช่ไหม potato มา มาเพื่ออะไรล่ะ กลับมาทำไมอ่ะ ปึ๊บอืมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผมกินแล้วนะ กินโอ้โหอาหารเริ่มน้อย เพราะผมกิน เป็น กิน บาเคนบาค่าบาคัน potato ใช่ไหม ปีถั่วมั้ง โอเคก็ที่เหลือแค่รอให้ ฟาร์มเก่านั้นก็กลายเป็น กลายเป็นพื้นดินไปเพราะผมจะขยายบ้าน ก็ขยายก็เพื่อขยายอ่ะ ปลูกข้าวตรงนี้ คือแบบเรียบๆง่ายๆฟาร์มแบบเรียบๆง่ายๆอ่ะประมาณเนี้ย ไม่มีอะไรเลย ถ้าผมปลูกแถวนี้ดีกว่าตรงนี้เป็น ส่วนส่วนส่วนหนึ่งแล้วกันนะ โอ้ยคนโอ้ยเจาะ เจาะลำ เจาะ เจาะทำไมโอ้ย ขอตัดเลยกันนะขอตัดตรงนี้มันขยายขยายบ้านได้นะอ่ะเผื่อเป็นแสงทางวันนี้ วันนี้ก็เหมือนเดิมวันนี้ก็ผมว่าวันนี้ก็ใช้เวลาในการ เออแกะพวกนี้ออกไปให้หมดเลยครับเพราะว่าเพราะว่าชั้นสองไม่ทำแล้ว ตรงนี้ผมไม่ทำเพราะว่ามันเปลือง โอ้ย บ้านบ้านนี่เขาก็เป็นอย่างเงี้ย เจาะไปเจาะเนี่ยโอ้ยทำเป็นเดือนแล้วไม่เออจะเซตผมไม่รู้นะ ก็คือผมแบบต้องทนเอาอะโอ้ ถ้าผมแบบมีไม้นะผมว่าผมแบบ ทุกคนคงไม่ได้ยินเสียงแบบ คลื่นอย่างเงี้ยเออมันรบกวนสมาธิ เออ เป็นอย่างเงี้ย เจาะ แบบคือแบบเสร็จได้ไหมทำให้เสร็จเลยแบบ ทำให้เสร็จสี่เนี่ยผมว่าผมทำประมาณเนี้ย ผมทำประมาณนี้ละกันนะ ผมจะทุบล็อกนี้ออกเพราะเพื่ออะไรไม่รู้ เอาไว้หน่อยว่าผมจะ ตรงนี้ว่าผมล่อเลาะชั้นสองออกละว่าแต่ว่าชั้นสองน่าจะออกเยอะเพราะฉะนั้นผมก็ ไม่เลาะไม่เลาะออกแล้วชั้นสอง ก็นี่ผ่านไปประมาณสักเป็นบ่ายแล้วเนี่ยประมาณสักบ่ายแล้วในเกมไหมครับบ่าย ตอนในชีวิตจริงเนี่ยโอ้จะจะบ่ายสามแล้ว บ่ายสองสี่เจ็ดเนี่ย แล้วผมผมไปผมไปเอา เอาเอานี่ดีกว่าเก็บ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 ตัว เมื่อกี้ไม่ได้เสียง goatman ได้ยินเสียงแพ้โจแพ้อีกแล้ว แต่ผมก็ไม่สนใจว่าผมไม่ยุ่งกับมันแล้วผมไม่อยากยุ่งกับมันเลย และอย่ามาเกิดตรงนี้โอเคเขาเขาไม่เกิดตรงนี้เพราะว่า ขัดหูขัดตากับขัดตาแล้วอะ ก็ว่าผมขยายบ้านประมาณหนึ่งแล้วกันนะ เพราะบ้านบ้านผมนี่ก็ไม่ได้ใหญ่มากอะ เอาแบบบ้านแบบพอดีพอดีอะเล็กๆเล็กๆหน่อย เออเนาะ ว่าว่าทำข้าง ผมทำห้องใต้หลังคานี่ผมว่าทำเป็นปกติผมต้องห้องใต้หลังคานั้นข้างบนนั่นแหละ ก็ทำเป็น เออหอคอยนะเป็นหอคอยแล้วกันผมก็สังเกตการสังเกตการ คือมันสังเกตการจริงหรือเปล่าว่าผมแบบชอบขึ้นไปนอนนั่นแหละแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ขึ้นไปนอนหรอก ใจเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็โกดแมน โกดแมน โอเคว่าผมปลูกตรงไหนก็ได้อะผมปลูกตรงนี้ก่อนนะอะ ตรงนี้ก่อนอะ คือผมเก็บข้อมูลเนี่ยผมเก็บข้อมูลใดๆดี ที่ผมตั้งชื่อว่าเขาพับเกิลดี แต่ว่าผมไม่ตัดนี่กันนะโอเคผมไม่ตัดแหละ พอแล้วเนี่ยผมตัดจุดอื่นดีกว่า โอ้โหบ้าน เออผมว่าผมว่าเอาเอาพวกเนี้ย ผมสร้างบ้านแบบอืมดีๆว่ะแบบ ไม่อยากยุ่งกับพี่เขาเลยพี่โกดแมนเนี่ย พี่แพะตัวเนี่ย ตัวตึงละอันตรายเจ้าเนี่ย คือว่าของผมเต็มว่ะขอไป เผาก่อน ก็ทำให้มันเป็นห้องอ่ะ ห้องอย่างเงี้ยขยายอ่ะ ผมจะทุบกระจกนั้นออกนะว่าผมไม่ได้ใช้ ผมรู้สึกว่าบ้านนี้มันก็รู้สึกดีอยู่ แต่ขอแค่ว่าเอ้ยผมเอา ว่าผมขอเอาอันนี้เอาไว้ก่อนละกันนะเป็นห้องขึ้นบ้าน เป็นบ้านแล้วกันนะนี่ผมว่าผมไปนอนข้างล่างว่าผมเอาประตูน่ะ โอเคว่าผมทำปากห้องปาก เอาประตูห้องดีกว่าเออมันได้แบบ มีดีไซน์น้อยผมไม่ได้ป้องกันนี่เป็นห้อง ผมว่าผมไม่ห้องใต้ดินกันนี่ของสมมตินะนี่ ถ้ามีเสียนี่อย่ามาเกิดตรงจุดนี้ เป็นไรเป็นไรกับเรามากไหมเนี่ยเป็นไรกับเรามากไหม เป็นไร มากไหมฮะเป็นไรกับเรามากไหมฮะ เป็นไรเรามากไหมฮะเป็นไรกับเราฮะ เป็นไรกับเรามากไหมฮะมาหลอกเราแล้ว โอเค โอ้โกดแมน รู้แหละ โอ้โห ได้เหรอไม่ตายเองตาย เก่งเหรอเก่งเหรอ เก่งเหรอหืมหืมไปไหนก็ไปไป อย่ายุ่งอย่ายุ่งเรา เออ เราซ่อมบ้านให้อ่ะ เฮ้ยมันออกไปได้ไหม โอเคมันหนีไปละ โอ้บ้านบ้านเป็นอะไรกับเรามากไหมเนี่ยฮะ เป็นอะไรกับเรามากไหม ฮะ โอ้ย เป็นอะไรเรามากไหมฮะ <sighs> คือมัน คือมันเกินไปไหม อ่านี่คือการปรากฏคือผมมันปรากฏตัวตั้งแต่วันที่ห้าว่าแบบสิวันนู้นวันนี้วันนี้มันไม่ปรากฏตัว อ่ะปรากฏตัวที่อื่นไม่ได้แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่ไม่มันปรากฏตัว แล้วผมสังเกตได้จาก นี่ได้จากพวกกดพื้นนั่นน่ะผมเลยแบบไปแกะแล้วแบบก็คือ goatman เดี๋ยวปุ๊บจะรู้แบบว่าเออแบบให้ให้มันล่อแบบไม่ให้มันต้องมาทำลายสวนแต่ว่า มันแค่มาขอขโมยคนของกิน แค่แหละ คือให้เขาตัวเองเก่งคิดว่าล่ะ คือมันแบบ จะเกินไปไหม goatman อืม นิสัยไม่ดีเนี่ย อันตรายนะ อันตรายมากใช่ไหม นิสัยขโมยของทำไมตัวเองไม่ไม่ไม่ปลูกผักเราตัวเอง ตัวเองตัวเองก็เป็นแพะตัวเองเป็นคนตัวเองยืนได้ตัวเองก็ยังยืนดีแต่ทำไมมากดตัว ตัวต่อหน้าเนี่ย อันเนี้ยแบบเนี้ยผมมาเล่นล่าสุดแล้วก็เดือนที่แล้วอะ หรือไม่ก็ สิบสิบเอ็ดวันที่แล้วอะผมเชื่อ เล่นล่าสุดนะ เล่นล่าสุดก็คือหนึ่งวันเมื่อวานอะเล่นเมื่อวาน ก็ว่าผมหินผมไม่มีแล้วไม่เหลือหินแล้ว ผมอยากสร้างบ้านนะ ผมอยากจะ บอกจริงๆนะ ว่าว่าทำไมตัวเองไม่ไม่ ทำไมคุณไม่ ทำไมคุณไม่ไปหาทำอาหารกินเอาล่ะ มาหาขโมยของอื่นไม่ดีนะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาพี่เลมมาปกป้องอยู่ไม่ได้ไม่มาอีก คือถ้าน้องอยากเจออีกก็บอกแต่ว่าการเจอนะผมจะเจอแบบ จะไม่อยากอยากเจออีกแล้วผมไม่อยากเจอมันอีกแล้ว
นั่งนานแล้ว
โอเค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  เออเสียงคนนั้นน่ะเออเดี๋ยวเพิ่งใส่นะผมจะเฉลย ในคลิปต่อไปว่าเสียงใครที่มาอยู่ใกล้ๆผมไม่แบบมาพูดตรงนี้ก็ก็เดี๋ยวผมเฉลย
ถ้าฝนตกให้เก็บ้ผ้า
โอ ย เท้าผมรู้สึกปวดเท้าสุด
ไม่ได้เอ้ยถ้าฝนตกให้เก็บผ้า
โอเคโอเคโอเคครับโอเคครับ ผมจะสร้างบ้าน
ถ้าฝนตกอย่าลืมเก็บผ้า
โอเคได้เลย ผมจะทำการเอ้ยผมว่าผมทำปิดตรงนี้ มันเข้ามาไม่ได้หรอกโกดแม่เนี่ย มันแค่แพ้มันทำอะไรมันทำอะไรมันทำอะไรไม่ได้หรอก แพ้ตรงนี้มันทำอะไรไม่ได้หรอกมันแค่แพ้ มันแค่แพ้ โอเคว่าผมถูกผมว่าผมปิดไป โอเคบ้านน่าจะประมาณนี้ ว่าน่าจะทุบตรงนี้ออกตรงนี้ออก เอ้ยว่าผมมีแผนแหละ ผมทำชั้นนี้เลย ดีสุด นะ ผมไม่อยากให้พี่เขามากวนอ่ะ พี่เขามากวนบ้าน แบบไม่ไม่อยากให้มันมาอีกอ่ะ ผมทำห้องใต้หลังคาว่ะ ผมขอเลือกเนี่ยรอเนี่ยออกนะนี่คือการช่วงเวลาการปรับปรุงบ้าน ยังไงก็มันก็ขึ้นมาไม่ได้ไอ้แพ้น่ะมันขึ้นมาไม่ได้หรอก คิดมันมันมันแค่อวดว่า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 แบบว่าแบบปีนได้ว่า มันแค่แพ้ ว่าผมตัดตอนผมกำลังทำหลังคากันนะ คือมัน คือมันเกินไปไหม อ่านี่คือการปรากฏนะคือผมมันปรากฏตัวตั้งแต่วันที่ห้าว่าแบบสิวันนู้นวันนี้วันนี้มันไม่ปรากฏตัว อ่ะปรากฏตัวที่อื่นไม่ได้แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่ไม่มันปรากฏตัว แล้วผมสังเกตได้จาก นี่ได้จากพวกกดพื้นนั่นน่ะผมเลยแบบไปแกะแล้วแบบมันคือ goatman เดี๋ยวทุกคนดูว่าแบบแบบเออแบบให้ให้มันล่อแบบไม่ให้มันต้องมาทำลายสวนแต่ว่า มันแค่มาขอขโมยคนของกิน แค่แหละ คือให้เข้าตัวเองเก่งคิดว่าล่ะ คือมันแบบ จะเกินไปไหม goatman อืม นิสัยไม่ดีเนี่ย อันตรายนะ อันตรายมากใช่ไหม นิสัยขโมยของทำไมตัวเองไม่ไม่ไม่ปลูกผักเราตัวเอง ตัวเองตัวเองก็เป็นแพะตัวเองเป็นคนตัวเองยืนได้ตัวเองก็ยังยืนดีแต่ทำไมมากดตัว ตัวต่อหน้าเนี่ย อันเนี้ยแบบเนี้ยผมมาเล่นล่าสุดแล้วก็เดือนที่แล้วอะ หรือไม่ก็ สิบสิบเอ็ดวันที่แล้วอะผมเชื่อ เล่นล่าสุดนะ เล่นล่าสุดก็คือวันเมื่อวานอะเล่นเมื่อวาน ก็ว่าผมหินผมไม่มีแล้วไม่เหลือหินแล้ว ผมอยากสร้างบ้านนะ ผมอยากจะบอกจริงๆนะ ว่าว่าทำไมตัวเองไม่ไม่ทำไมคุณไม่ ทำไมคุณไม่ไปหาทำอาหารกินเอาล่ะ มาหาขโมยของอื่นไม่ดีนะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาพี่เลมมาปกป้องอยู่ไม่ได้ไม่มาอีก คือถ้าน้องอยากเจออีกก็บอกแต่ว่าการเจอนะผมจะเจอแบบ จะไม่อยากอยากเจออีกแล้วผมไม่อยากเจอมันอีกแล้ว
นั่งนานแล้ว
โอเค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  เออเสียงคนนั้นอ่ะเอออย่าเพิ่งใส่นะผมจะเฉลย ในคลิปต่อไปว่าเสียงใครที่มาอยู่ใกล้ๆผมไม่แบบมาพูดตรงเนี้ยก็ก็เดี๋ยวผมเฉลย
ถ้าฝนตกให้เก็บ้ผ้า
โอ ย เท้าผมรู้สึกปวดเท้าสุด
ไม่ได้แล้วถ้าฝนตกให้เก็บผ้า
โอเคโอเคโอเคครับโอเคครับ ผมจะสร้างบ้าน
ถ้าฝนตกอย่าลืมเก็บผ้า
โอเคได้เลย ผมจะทำการเอ้ยว่าผมทำปิดตรงนี้ มันเข้ามาไม่ได้หรอกโกดแม่เนี่ย มันแค่แพ้มันทำอะไรมันทำอะไรมันทำอะไรไม่ได้หรอก แพ้ตรงนี้มันทำอะไรไม่ได้หรอกมันแค่แพ้ มันแค่แพ้ โอเคว่าผมถูกผมว่าผมปิดไป โอเคบ้านน่าจะประมาณนี้ ว่าน่าจะทุบตรงนี้ออกตรงนี้ออก เอ้ยว่าผมมีแผนแหละ ผมทำชั้นนี้เลย ดีสุด นะ ผมไม่อยากให้พี่เขามากวนอ่ะ พี่เขามากวนบ้าน แบบไม่ไม่อยากให้มันมาอีกอ่ะ ผมทำห้องใต้หลังคาว่ะ ผมขอเลือกเนี่ยรอเนี่ยออกนะนี่คือการช่วงเวลาการปรับปรุงบ้าน ยังไงก็มันก็ขึ้นมาไม่ได้ไอ้แพ้น่ะมันขึ้นมาไม่ได้หรอก คิดมันมันมันแค่อวดว่าว่าว่าแบบว่าแบบปีนได้ว่า มันแค่แพ้ ว่าผมตัดตอนผมกำลังทำหลังคากันนะ อันนี้ก็เป็น ก็คือครั้งนี้ผมทำหลังคาแล้วนะครับ ว่าตอนนั้นผมตัดผมอัดไม่ได้นะ ผมไม่อัดเพราะว่ามันเสียงดัง บ้านเสียงดังเกิน นะ มีครั้งนี้ผมจะทำการทำ เอ่อ ห้องใต้หลังคานะครับ เริ่มต้นนะ เริ่มต้นวันใหม่ที่ รู้สึกว่ายังไง รู้สึกยังไง รู้สึกเงาว่ารู้สึกว่าบ้านผมก็สวย สวยขึ้นนะบ้านก็ แต่ว่าก็ยังมี ผมก็ยังต้องปรับปรุงบ้านเพิ่มนะ พื้นว่าผมใช้พื้นไม้เป็นไม้อันนี้แล้วกัน เพราะว่าผมมีไม้เยอะ แต่ว่าไม้ไทก้านะว่าผมคิดว่าไม่ใช้ เพราะว่าผมไม่ใช้เพราะว่า โอเค ประมาณนี้ ห้องเป็นประมาณนี้ บ้านประมาณนี้ เหลือที่ขั้นตอนที่เหลือ มีเสียงงวดอย่างเงี้ย เป็นไร มันเป็น คุณจะ ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็น คุณเก่ง คุณลองโชว์ skill ดูซิว่าคุณเป็นยังไง ถ้าคุณก็ตัวเองเก่งอ่ะ คุณลองมาสู้ต่อตัวต่อตัวไหมนะ กล้าไหม ดีกว่าจะมา ไอเนี่ย โอ้ย ภาพบ้านก็โอเค โอเคสิบคน นี่ก็แบบ อืม พอดีแล้วกัน ก็ถือว่าไม่เลวบ้าน แล้วผมคิดว่าแบบผมขอไปอยู่ข้างนอกได้ไหม แต่ว่าผมไม่อัดนะว่าเผื่อเจอ โอเค ไม่มีอะไรครับ ไม่มีตัวอะไร ถือว่าดีขึ้น คือที่คือแบบเมื่อกี้เนี่ยคือมันแบบทุบบล็อกได้ว่าในเมืองทุบบล็อกไม่ได้ โอ้ยอีกแล้ว ว่าผมขอเติมอะไรบางอย่างก็แบบ ถ้าผมแบบทำอย่างนี้แล้วกันนะ มันจะสวยไป มันจะสวยมากขึ้น หรือเปล่าก็ไม่รู้อะ โอเค ผมจะพูดตรงนี้ออกแล้วกันนะ ห้องอยู่ประมาณนี้ห้องแต่ว่าผมไม่เอานี้ออกนะ ผมไม่เอานี้ออก ผมจะทำการวางอะไรจบครับเรียกว่า เอ้ยว่าผมเอา โอเคครับ อ่า โอเค โอเค ผมยังไม่จบวันนี้นะ ตอนก่อนจบกันไปนี่ก็ผมจะมาปิดลาจริงแล้วครับก็ลากับหน้า Minecraft มานะคลิปนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะ ไว้เจอกันไปนะ เลือกกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการที่ต่อไปแบบนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย ผมแบบ อืม ผมไอ้นี่ คือมัน คือแบบอยาก อยาก subscribe สองรอบครับ เพราะว่าผมจะได้ คุณจะได้ คุณจะได้รู้ครับว่าอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย โอ้โห เสียงดังมาก